ลูกค้าไม่ใช่คนโง่ เขาอาจจะเป็นเมียของคุณก็ได้ เดวิด Ogilvy เจ้าพ่อโฆษณาที่วางรากฐานการตลาดยุคใหม่เอาไว้หมดแล้ว เขาเชื่อว่าโฆษณาที่ดีต้องขายของได้ไม่ใช่แค่สวย และนี่คือสูตรทำคอนเทนต์ของคนที่ทำโฆษณาเก่งที่สุดในโลก สมการตลาดของเขาก็คือ H คูณ I บวกด้วย B คูณ F ยกกำลัง C เท่ากับขายดี H คือ headline พาดหัวต้องหยุดสายตาได้ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนอ่านแค่หัวข้อ I คือ image ภาพที่สื่อสารได้ ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องพูดเหมือนข้อความ ภาพจะไร้พลัง ถ้าพาดหัวไม่ดึงดูดใจ ทั้งคู่ต้องคูณกันเพื่อหยุดสายตาให้ได้ B คือ body เนื้อหาต้องชัด ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่เวิร์นเวอร์ไม่ซับซ้อน F facts มีข้อเท็จจริง เช่นตัวเลข ผลการทดลองหรือสถิติ เนื้อหาที่คุณจะสื่อจะน่าเชื่อถือได้ก็ต้องมีข้อเท็จจริงมารองรับ ส่วน C ตัวสุดท้าย call to action จะให้ซื้อทักแชทคลิกลิงก์ต้องบอกให้ชัด สรุปคือ ดึงดูเคลียร์ชัวร์ปิดลูกค้าไม่ได้โง่ครับ และเขาไม่อยากเสียเวลากับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ คุณอาจจะใช้ เอ ไอ เขียนโพสต์ อาจจะใช้ เอ ไอ ทำคลิปทำรูป แต่ถ้าคุณไม่มีสูตรนี้ ต่อให้โพสต์บ่อยแค่ไหน คนก็เลื่อนผ่านเหมือนเดิม